สวัสดีครับ พบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับ หัวข้อโหดมากเลยนะครับ ก็คือโลกหลังโควิดนะฮะ ตลาดหุ้นหลังโควิดว่ามันจะเป็นอะไรอย่างไรกันนะครับ โอเค ก็มาดูเซตนะครับ จริงๆเราก็คุยกันอาทิตย์ที่แล้วเนาะว่าเฮ้ยนี่แหละมันอ่าหลุดหลุดลงมานะครับ หลุดลงมาตัวเส้น ยี่สิบ วันเนาะนะครับ ก็ให้ดูอาการนะครับ แต่พอดูอาการปุ๊บไม่ลงต่อฮะ มีแรงซื้อกลับเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของที่น่าสนใจนะครับ ก็คือมีวัคซีนนะครับ วัคซีนก็อ่าอันนี้ของที่ออกฟอร์ดนะครับ ออกฟอร์ดก็คือมาเป็นผลงานวิจัยนะครับ เขาก็บอกว่าเอ้ยใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ดีกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามาดูก็คืออันเนี้ยนะครับ เนี่ย อัสตราซีเซนาเนี่ย ซีเซกาเนี่ยนะครับ ก็ trial มาพันกว่าคนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ชื่อว่าเว็บตัวค้น Google คำนี้ครับ Coronavirus Vaccine Tracker นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ก็เฟสสามก็คือมาเอ่อถึงขั้นต้องเรียกว่ามาไกลนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีกันเลยทีเดียวนะครับ มันแปลว่าอะไรนะครับ มันแปลว่าไม่เกินกลางกลางปีหน้านะครับ ก็น่าจะมีวัคซีนออกมานะครับ ยังไม่พอครับ ยังมีพวก practical อีกเป็นร้อยตัวเลยฮะ <laughs> ต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าใครใจกล้านะฮะ หรือแบบกลัวมากๆก็ฉีดไปเลยฮะ ยี่สิบ ชนิด มัน มันต้องมีสักอันแหละนะครับที่ได้ <laughs> แต่จริงๆฉีดอันเดียวก็พอแล้วนะครับ โอเค ก็แต่ถ้าเกิดไวรัสกลายพันธุ์มากๆ ก็อาจจะเหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็คือฉีดมันทุกปีอะนะครับ เพราะเพราะว่าหวัดใหญ่มันก็มีสายพันธุ์ใหม่มาทุกปีนะครับ ก็ ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีอะไรแย่ไปกว่านี้นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ พอมันจบเนี่ย ปีหน้าปีต่อไปเนี่ย เราจะเอายังไงดีนะครับ เราจะเอายังไงกับมันดีนะครับ โอเค แล้วตอนนี้นะครับ นี่ สองสาม วันนี้ก็มีข่าวมาที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับ แหม คืออาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่มีอะไรน่าสนใจให้พูดเยอะเลยนะครับ เริ่มมีคนกังวลกันเนาะว่า เฮ้ย นี่แหละแบงก์มันจะแย่แน่นอนนะครับ ชีวิตมันจะต้องรันทดนะฮะ โอเค แต่งบออกมาครับ ตามคาดนะครับ ตามคาดก็คือกำไรหายไปตามคาดเลยครับ ทั้งมี ที เอ็ม บี นะครับ ที่กำไร กำไรเขาเติบโตนะครับ แต่ว่ากำไรที่เติบโตเนี่ย อ่า มันมาจากการที่เขารวบรวมกับธนาคารธนชาตนะครับ ก็คือเอา เอากำไรเนี่ยนะครับ มาบวกกันนะครับ ถ้าจะคิดจริงๆ อาจจะต้องมาดูเรื่องของกำไรเสมือนเนาะนะครับ ก็คือไปทำงบ งบรวมแบบเดียวกันนะครับ แต่กับช่วงเดียวกันปีที่แล้วนะครับ จะได้เปรียบเทียบกันได้ว่าเป็นยังไงนะครับ จากการที่ทำการบ้านมาพอสมควรนะครับ อย่าง K-Bank เนี่ยนะครับ โอ้ยกำไรหายไปหมดเลยนะครับ กำไรหายไปหมดเลย หายไปจากอะไรนะครับ จริงๆดูสินเชื่อเนี่ยยังมีการเติบโตอยู่เลยนะนะครับ แล้วก็ อ่า ธุรกิจปกติเนี่ยยัง ยัง ยังโอเคนะครับ ทั้งดอกเบี้ยนะครับ รายได้ดอกเบี้ย รายได้อื่นนะครับ แล้วก็แถมลดต้นทุนไปได้ด้วยนะครับ ค่าใช้จ่าย อ่า พนักงานเนี่ย ไม่ใช่ รายจ่ายที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ ลดลงไปเยอะเลยนะครับ แต่ว่าที่มันขาดทุนเนี่ยนะครับ หลักๆก็คือมาจากการตั้งสำรองฮะนะครับ ตั้งสำรองเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ทีม B นี่ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือแค่รวมธนชาตเข้ามานะครับ ทิสโก้นะครับ ทิสโก้นี่น่า น่าสนใจนะครับ ผมว่า ทิสโก้เนี่ยอาจจะใช้ เอ่อ เป็นตัวแทนของหุ้นแบงก์เล็กแบงก์กลางได้นะครับ ก็คือสภาพก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็หนี้ที่ยังไม่ได้เป็น เอ็น พี แอล นะครับ แต่ว่าจัดชั้นให้มันความเสี่ยงมากขึ้น อ่า ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะหนี้ที่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับ หนี้ที่เป็นสินเชื่อบุคคลนะครับ โอเค แต่ละแบงค์นะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือตั้งสำรองให้เยอะไว้ก่อนนะครับ ตั้งสำรองไว้ให้เยอะไว้ก่อนนะครับ โอเค อ่า แล้วก็ เอ็น พี แอล เนี่ย ที่บอกว่าเร่งตัวนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยยังไม่สุดนะ <laughs> ให้นึกภาพว่าตอนนี้เรามีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าปลายปีเราอาจจะได้เห็น เอ็น พี แอล ของพวกเนี้ยโผล่เข้ามานะครับ อ่า แบงก์ใหญ่นะครับ ก็ของ K-Bank นะครับ K-Bank ก็ เอ็น พี แอล ก็ยัง ก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ แต่ก็ยังเพิ่มเพิ่มไม่มากนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ส่วนใหญ่เพิ่มจากตัวนี้นะครับ ก็คือตัว ไอ การตั้งสำรองนะครับ รายได้ดอกเบี้ยลดลงนิดหน่อยนะครับ เค เค พี นะครับ เค เค พี ก็ ไม่อธิบายอะไรเลยนะฮะ คือ แบงค์นะครับอาทิตย์นี้ที่ พูดได้แค่คร่าวๆนะครับ ก็เพราะว่า ตัวหมายเหตุประกอบงบเนี่ยยังไม่ออกนะครับ หมายเหตุเนี่ยจะออกก็คือประมาณกลางเดือนสิงหาก็คือ พอๆกับเพื่อนนะครับ แต่ว่า แบงก์ชาติเนี่ย เขาบอกให้เอ้ยเนี่ยออกข้อมูลสรุปไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งมันก็เห็นแค่งบกำไรขาดทุนงบดุลงบกระแสเงินสดนะครับ ซึ่งเราไม่เห็น ตัว หมายเหตุเลยเข้าไปวิเคราะห์ต่อไม่ได้ว่า มันมี เอ็น พี แอล หรืออะไรเนี่ยยังไงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อ่า ฟึบฟึบฟึบ อ่าเพราะนั้นต่อมาเราจะบอกเรื่องของ โลกนะครับ หลังโควิดนะครับ หลังโควิด โอเค มันก็จะมี ตัวตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น ดร.วีระไทยนะครับ แกก็ออกมาบรรยายเนาะนะครับ บอกว่า ต่อไปเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจไทยเนี่ยจะ ฟื้นนะนะครับ แต่ว่า ฟื้นแบบเป็นเครื่องหมายไนกี้นะครับ ก็ลงมาก่อนป้องนะครับ แล้วก็ค่อยๆกระดึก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 ขึ้นมานะครับ ซึ่งมีหลาย หลายรูปแบบนะฮะ หลายรูปแบบ เนี่ยครับ คือผมว่า ถ้าเป็นเครื่องหมายไนกี้เนี่ย ถือว่าแกมองดีนะนะครับ คือ วันเนี้ยวันนี้ลงนะครับ อ่า แล้วก็ มันก็ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเลวร้ายเลยเนี่ยคือ L ฮะ ลงแล้วก็ลากยาวไม่ขึ้นฮะ <laughs> แบบเหมือนเหมือนเปลี่ยนทิศทางไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็ W ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นไปนะครับ U นี่ก็ U นี่จะค่อนข้าง ดีกว่านะครับ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ที่ฟื้นเร็วสุดเลยก็คือเป็นรูปตัว V นะครับ Nike Shape นะครับ ก็คือ ครั้งนี้เรา เราได้ผลกระทบแบบ เร็วและแรงนะครับ มันก็เลย ลงหนักนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆฟื้นกันไปนะครับ แล้วก็มี บทความหนึ่งนะครับของตัว อ่า เค เค พี Research นะครับ นี่นี่ เค เค พี Research นะครับ บทความนี้ชอบมากเลยนะครับ ทำไมต่างชาติขายหุ้นไทยไม่หยุดนะฮะ เหตุผลก็คือ เขามองว่า ในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มัน ตัวที่เป็นนวัตกรรมของเรามันไม่ค่อยจะมี เออ แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงทุนด้วยนะครับ นี่ ซึ่งในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ย เขาโกรธกว่าเราฮะนะครับ โอเค ต่างชาติก็เลยไม่ค่อยได้ลงทุนเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ยัง ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ แล้วของเราเองก็ไม่ค่อยได้ลงทุนด้วยนะครับ ในขณะที่ดูจีนดูอินโดเนี่ยครับ แบบขยาย ลงไปนะครับ อ่า แล้วก็ ถ้าแบ่งเป็น โซนๆเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าแต่ละอุตสาหกรรมครับ มันลงทุนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แต่ที่สวยนะครับก็คือ ฝั่งฝั่งตรงนี้นะครับ อันนี้ยังเป็น ถ้ามองเป็นหุ้นนะครับ ก็มองเป็นกลุ่มหุ้นที่มันยัง ยังมีความสามารถในการเติบโตได้อยู่นะครับ ที่แบบเออมีการขยายการลงทุนนะครับ อย่างพวก สินค้าเกษตรนะครับ พวก เฮลท์ นะครับ กลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มอสังหานะครับ แต่อสังหาตอนนี้ก็ เหนื่อยหน่อยนะครับ โรงแรมยังมีการขยายนะครับ ทั้งตัว เอ่อ เซ็นเทล เอราวัณอะไรนะก็ยังมีการ growth อยู่นะครับ ค้าปลีกก็ยัง ยังพอได้นะครับ แต่ปัญหาคือ ทั้งเซตอะครับ ทั้งเซตที่เข้ามาเนี่ย มัน มันไม่ค่อยมีการลงทุนเท่าไหร่นะครับ มันก็เลย มัน มันไม่เซ็กซี่ในสายตาของนักลงทุนนะครับ ทีนี้แต่ถ้าเรายังอยู่นะครับ ยังอยู่ในเมืองไทยก็ ก็ต้องหา sector ที่มันยังมีแบบเนี้ยฮะนะครับ ยังมีการ ขยายกิจการ นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราแล้วไปไหนเราไม่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ไปนี่ครับ ไปต่างประเทศนะครับ ก็เซตบ้านเราก็มี อ่าตัวเซต ซี แอล เอ็ม วี เนาะนะครับ มันก็จะบอกแล้วนะครับว่า เฮ้ย มีบริษัทไหนนะครับ ที่ไปลงทุนต่างประเทศบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่า ต่อไปตลาดหุ้นไปได้ไหม ไปได้ฮะนะครับ ไปได้ เพราะว่าอะไรครับ บริษัทใหญ่ๆก็คืออย่าง ออกไปลงทุนต่างประเทศเขาก็มี growth พอมี growth ของเขาไปได้นะครับ ก็ไม่น่า ไม่น่าห่วงอะไรมากนะครับ ทั้งแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ น่าเป็นห่วงอันนี้ฮะ สังเกตนะครับว่า average ของ อาร์ โอ อี เนี่ย มันน้อยลงเรื่อยๆฮะ นะครับ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่า ไอ้ ไอ้ที่เราลงทุนไปอ่ะ มัน มันไม่ค่อยงอกออกดอกออกผลครับ ทีนี้ถ้ามันไม่ค่อยงอกออกดอกออกผลเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า หุ้นเราเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่นะครับ บริษัทที่มัน มันโตได้อย่างดีๆครับ ส่วนใหญ่มักจะทำ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ เนี่ยให้มันสม่ำเสมอได้ แต่เนี่ยมันไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็จะเป็น ภาพที่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองนะครับ ควรจะไปหาอะไรที่มัน มีการลงทุนแล้วก็งบดูดีขึ้นนะครับ งบดูดีขึ้น อ่า อย่างในกลุ่มเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นในพวก Healthcare นะครับ กลุ่ม Commercial Service นะครับ กลุ่มก่อสร้างนะครับ ค้าปลีก Auto Part นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างนี้ ไอ ที Distribution นะครับ ถามว่า อี บิท เพิ่มได้ไหมนะครับ เพิ่มได้ค่อนข้างยากนะครับ เพิ่มได้ค่อนข้างยาก ส่วนบริษัทที่ อี บิท มันมีแนวโน้มลดลงเนี่ยนะครับ ถ้ามอง มองในเชิงงบอะครับ มันก็จะเป็นตัวที่เออบอกว่า เฮ้ย คุณไม่ค่อย ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะนะครับ คือ ภาพการแข่งขันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะ โอเค ก็ คือถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราเอา เรื่องเดียวกันนะครับ ไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศเนี่ย เราก็จะเห็นภาพว่า ไปต่างประเทศดีกว่านะครับ ถ้าเชื่อเดลดาริโอก็ไปจีนดีกว่านะครับ ซื้อทองไว้เยอะๆนะครับ ตอนแรกก็มีคนว่าแกเยอะเนาะนะครับ <laughs> อาทิตย์เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยหุ้นจีนวิ่งเป็นม้าเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็มีข่าว ทีนี้กลับมาที่หุ้นหุ้นของไทยเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นภาพแล้วว่า ทั้งโลกเนี่ยนะครับ ทั้งโลกเนี่ย น่าจะเริ่มฟื้นกลับเข้ามาได้นะครับ อ่ะมีข่าวสำคัญอีกแล้วนะฮะ ตึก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  คือวันนี้มีข่าวสำคัญเพียบเลยครับ <laughs> อ่าอันนี้ อี ยู นะครับ อี ยู ก็อัดเงินเข้ามาอีกแล้วนะครับ อัดเงินเข้ามาอีกแล้วก็ ถือว่า ตลาดหุ้นนะครับ ตลาดหุ้นก็มีเม็ดเงินมาดันอีกแล้วนะครับ เพราะนั้นเราจะเห็นภาพเลยว่า ต่อไปนะครับ หุ้นเนี่ย ดาวไซด์จะเริ่มจำกัดนะครับ เพราะว่า เจ้ามือเราเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นธนาคารกลางของทั้งโลก รัฐบาลกลางทั้งโลกนะครับ พร้อมใจกันอัดสภาพคล่องเข้ามานะครับ เงินไม่รู้ไปไหนก็แบ่งบางส่วนเข้ามาที่ตลาดหุ้นนี้เองนะครับ โอเค แล้วก็ภาพของ เอ่อ ตึกตึก อเมริกาฮะ ยู เอส Recession Dashboard นะครับ เริ่มฟื้นแล้วฮะ <laughs> โอ้ย ฟื้นเร็วเกินนะครับ นี่ครับ เคยแย่ เคยแย่ตอนเดือนเมษานะครับ พฤษภามิถุนาเริ่มกลับมาแล้วครับ ถามว่าทำไมกลับไวนะครับ ก็พอเริ่มเปิดเมืองเนาะ การผลงการผลิตก็จะเริ่มกลับมานะครับ โอเค แล้วก็ แต่เรื่องการซื้อบ้านนะครับ ยัง ยังไม่ ยังไม่มาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อะไรที่มันเริ่ม เริ่มกังวลกันนะครับ ทั้งเรื่อง เอ่อ ส่วนต่างของดอกเบี้ยที่มันเยอะๆนะครับ credit spread ก็เริ่มกลับเข้ามาแคบลงนะครับ เงื่อนไขแบงก์เบิ้งอะไรก็พอปล่อยมากขึ้น แล้วพอคนแบบกลัว เอ็น พี แอล เยอะๆนะครับ แบงก์เขาก็ตั้งสำรองไว้ให้เยอะเลยนะครับ แถมด้วยมาตรการต่างๆนะครับ ก็หวังว่าพอเปิดเมืองนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆฟื้น ค่อยๆฟื้น ค่อยๆฟื้นกันไป ซึ่ง ซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งนะครับ วิ่งก่อน วิ่งก่อนที่มันจะมาเนี่ยนะครับ วิ่งก่อนของจริงก็ประมาณสัก สามถึงหก เดือนนะครับ ซึ่งถ้าเรามองว่าวัคซีนสามารถผลิตได้เดือนมกรานะครับ นับมาก่อนหน้า สามถึงหก เดือนก็คือแถวๆนี้ครับ โอเค อ่า แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ งบการเงินจะเริ่มทยอยออกนะครับ เราก็จะมารีวิวกันว่าในจังหวะที่มันกำลังเข้าไปที่ช่วงวิกฤตอะฮะ แต่ละบริษัทเนี่ยเขาเอาตัวรอดยังไงนะครับ แล้วก็บริษัทที่แข็งแกร่งเนี่ยนะ มันจะฉายแววก็คือในงบ งบ คิว สอง ที่กำลังจะออกมาเนี่ยนะครับ บริษัทไหนรอดได้งบสวย บริษัทนั้นเหมาะกับการลงทุนยาวๆนะครับ โอเค ถามว่ามีออกแล้วกี่ตัวนะครับ เอาที่ที่เห็นนะครับ ดี แท็ก ครับ โอ้ย หุ้นออกมากำไรโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย มันต้อง ต้องดีแน่นอนนะครับ พอไปดูรายละเอียดจริงๆกลายเป็นยอดขายยัง ยังลดลงอยู่เลยครับ แล้วก็ เอ่อ ที่ลงได้เพราะว่าโควิดครับ ทำให้การทางค่าใช้จ่ายการตลาดเนี่ยหายไป พอค่าใช้จ่ายหายไป กำไรก็เลยโตนะครับ แหม ดูแล้วเหนื่อยแทนนะครับ เค ที ซี นะครับ สิ่งที่น่ากลัวของ เค ที ซี ก็คือ หนี้ หนี้ เอ็น พี แอล ครับ มัน มันยังไม่จบนะครับ นี่ขนาดมีการตั้งสำรองเยอะพอสมควรนะครับ ก็ยัง คือคน คือต่อไปอ่ะ หลังโควิดนะครับ ภาคของสินเชื่อบุคคลเนี่ย จะค่อนข้างเสียวนะครับ เพราะว่า ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ กว่าจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินกันได้นะครับ อีออน นะครับ ก็กำไรก็หายไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับ นี่ดูนะฮะ กำไรหายเลยนะครับ ก็หลักๆมาจากการนำมาตรฐานบัญชีใหม่มาใช้นะครับ บันทึก เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้น แล้วก็ อีออน ก็ตั้งสำรองแบบ สำรองโหดนะครับ สำรองโหดเหมือนโกรธใครมานะครับ แบงค์ใหญ่นะครับ แบงค์ อ่า แบงค์ขนาดกลางก่อนนะครับ อย่าง Tisco นะครับ Tisco เนี่ยนะครับ ก็งบออกมาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือ สินเชื่อรายย่อยก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เอาง่ายๆขนาด K-Bank ยังไม่รอดนะครับ K-Bank นี่ก็ตั้งสำรองมาหนักเหมือนกันนะครับ โอเค เพราะนั้นสิ่งที่ สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามครับ ก็คือ ไอ้ที่คุณ ตั้งสำรองดีเยอะเนี่ย มันเจ็บแต่จบหรือเปล่านะครับ เจ็บแต่จบนะครับ ก็คือ อ่า ภาพของ อ่า ไอ้ที่เราตั้งสำรองเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวอีกไตรมาสสาม ไตรมาสสี่ที่มันจะเกิดขึ้นจริงอะครับ มัน มันเพียงพอกับ หนี้เสียที่มันเกิดขึ้นจริงไหม ถ้าครับ ถ้ามันเพียงพอนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่เพียงพอ เละฮะ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวก็มาฉายภาพ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามองกันยังไงบ้างนะครับ กลุ่มไหนที่ได้ประโยชน์นะครับ อันนี้ก็คือ เอส ซี บี อี ไอ ซี นะครับ ทำ paper มาค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็เห็นภาพ ชัดเจนด้วยนะฮะ ฟึบฟึบฟึบ นี่ ก็ยังบทความเดิมนี่แหละนะครับ แหม ให้มีบทความดีๆเยอะเลยนะครับ นี่ก็ฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ โลกหลังโควิดก็เป็นแบบนี้ฮะ นี่ยังมีข่าวต่ออายุพรกฉุกเฉินอยู่เลยนะครับ ก็การผลิตก็เริ่มมาแล้วนะครับ ก็ รูปที่ชอบชอบเปิดบ่อยๆนะครับ ตึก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 อยู่ไหนวะ ไม่ต้องห่วงครับ อยู่ในนี้แน่นอนฮะ โอเค ก็ธนาคารกลางนะครับ ก็พยายาม ตึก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  นะครับ ขอสแกนก่อนนะครับ ชื่อ อยู่ไหนเนี่ย โอเคนะครับ อี ไอ ซี Analysis อ่านี่ ตัวนี้หรอก เออ ฟึบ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  อ่า โอเค ครับ เพราะนั้นเราจะเห็นภาพแบบ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อาจจะอยู่ช่วงหลังๆนะครับ สรุปมาตั้งนานเปิดผิดไฟล์นะฮะ อ่า In Focus นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของการฟื้นตัวนะครับ ก็ ปีสองปีนี้คงค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะนั้น คือมันจะค่อยๆ มันจะค่อยๆมาครับ ก็อาจจะเริ่มจากการค้าการขายก่อนนะครับ แล้วก็ เรื่องของการเดินทางอย่างพวกกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ น่าจะมา ครึ่งปีหลังเลยนะครับ เนี่ยถ้าพูดถึง เนี่ยกระทบก็กระทบเยอะนะครับ ฟื้นก็ฟื้นช้านะครับ อสังหาก็กระทบเยอะฟื้นช้านะครับ พวก ไม่ค่อยกระทบมากนะครับ อย่างค้าปลีกนะครับ อย่างพวกเครื่องดื่มนะครับ อิเล็กยังพอไปได้ครับ ปลีกค้าส่งสื่อสาร นะครับ โรงพยาบาลสุขภาพ พวกนี้พอไปได้ ไอ้พวกแดงๆเถื่อกๆข้างบนนะครับ พวกนี้จะฟื้นช้า ก็ต้อง ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะนักท่องเที่ยวหายไปเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับ ก็หวังว่านักท่องเที่ยวจะ จะกลับเข้ามากันนะครับ ก็เนี่ยมาจากพัทยานะครับ พบว่า มันมันหงอยจริงๆอะครับ อันนี้อสังหานะครับ โอ้โห อันนี้เป็นแต่ละปีนะครับ ตั้งแต่ปี ห้าห้า ถึง หกศูนย์ นะครับ แหมรู้สึกว่ามันโตปีละหกเลยนะครับกทมชั้นใน แล้วก็ค่อยๆโต ลดลงนะครับ เหลือสี่ เหลือสอง นะครับ แล้วก็ คิว สอง เนี่ยนะครับ ราคา เฉลี่ยต่อตารางเมตร นะครับ โตแค่ หนึ่งจุดสาม เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าไปรอบนอกนะครับ รอบนอกคือแทบ แทบไม่โตเลยทีเดียวนะครับ ก็ยิ่งต่างจังหวัดนี่ลดแลกแจกแถมนะครับ กันกระจุยกระจายเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ราคาคอนโดก็โต โตลดลงนะครับ ทั้งใกล้ทั้งไกลเลยนะครับ โอเค ก็ถือว่า อืม เหนื่อยนะครับ เอาจริงหุ้นกลุ่มนี้ก็คือเหนื่อยนะครับ แล้วก็ฟึบมันจะมีอีกตารางหนึ่งที่ค่อนข้าง ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ฟืบนะครับ อ๋อ สัดส่วน จี ดี พี อ่า ตารางนี้นะก็ไปโหลดมาอ่านได้ เห็นไหมครับว่า โรงแรมนะครับ ก็จะมาช้าที่สุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับ อสังหาก็จะมาท้ายสุดก็เร็ว คือเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูฮะ อสังหาเรื่องของอะไรเนี่ยนะครับ คือเพื่อบอกว่า โห เหนื่อยนะนะครับ แล้วก็เราอาจจะวาง timing ชีวิตของเราแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาเทียบกับหุ้นของเราอะครับ ว่าถ้าหุ้นของเราอยู่ในกลุ่มที่ฟื้นปี สองสอง เนี่ย ก็ทำใจหน่อยนะ เพราะว่าสักพักหนึ่งนะครับ มันถึงจะมา แต่ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้กระทบมาก ฟื้นเร็วนะครับ เอ่อ ไม่นานนะครับ มันก็จะมาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ครับ เป็นการวางสเต็ปได้นะครับ ว่า เอ๊ะ เราจะอะไรยังไง ถ้าเราลงทุนระยะยาว อาจจะซื้อพวกที่ได้รับผลกระทบเยอะนะครับ แล้วก็ฟื้นช้านะครับ คือเราระยะยาวไง <laughs> รอได้นะครับ แต่ถ้าระยะสั้นก็เอาไอ้พวกที่อยู่ผลกระทบน้อยฟื้นเร็วไปก่อนนะครับ โอเค ก็อาทิตย์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไปนะครับ เราจะเริ่มมารีวิวงบการเงินกันว่าไอ้ที่มันออกมาเนี่ยมันมันดูดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ อ้อ นี่ก่อนจากกันนะครับ ก็ขอฝากคอร์สออนไลน์ไปด้วยนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บ efinancethai ดอท คอม นะครับ เข้ามาที่ efin school นะครับ efin school นะครับ หรือว่าไปดูใต้ description ก็ได้ของ YouTube นะครับ เห็นน้องเขาใส่ไปให้อยู่นะครับ ก็จะมีหลักสูตรนะครับ เรียนออนไลน์อยู่นี่นะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้ของผมก็จะมีนี่ครับ ไฮบริดนะครับ ทั้งพื้นฐานกราฟผสมกันนะครับ มีทั้งเรื่องของอ่าประเมินมูลค่านะครับ เรื่องของตัว แกะหุ้นนะฮะแบบขั้นเทพเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ที่ใหม่ที่สุดเนี่ยนะครับ จะเป็นตึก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 หาก่อนนะครับ ประเมิน ชี โอเค ยังไม่ขึ้นนะครับ จะเป็น เจาะหุ้นแกร่งนะครับ ผ่าวิกฤตนะฮะ ก็ แต่ชอบอันไหนก็ไปกันได้นะครับ ทั้งงบทั้งพื้นฐานทั้ง พื้นฐานผสมกราฟนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่หน้านะครับ สวัสดีครับ